ประมาณ 99% แล้วครับ
ถ้าอีก1%นี่รออะไรอยู่คะ
นี่ระบาย <laughs> มาแบบว่าลงอันนี้เพิ่มครับ
เดี๋ยวให้คุณทำไปก่อนนี้ก็
ได้ครับ
แต่ละคู่นะคะก็จะเป็นความเป็นสไตล์ของเขาเลยแต่ละคนนะคะนี่ต่อมาอันนี้จะเป็นใครไปได้เลยข้างๆกันนะคะคุณต้นโพบอยนี่ก็จะมีลิงขนปุยสีขาวอยู่แล้วคุณต้นอันนี้มาดู
ครับ
คือบอกยังไงก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นของคุณอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ
ผม
อ่ะให้คุณบอกเลยว่าความเป็นสไตล์ของคุณเนี่ยทำไมจะต้องแบบเป็นการเพ้นสีออกมาแบบนี้
ก็จริงๆผมชอบพวกงาน street ตามท้องถนนมีสเปรย์เยอะๆ
ค่ะ
ใส่
ก็ใส่ความเป็นตัวเองแบบกราฟฟิตี้ลงไปด้วยเป็นแบบพ่นๆสเปรย์ลงไป ได้ค่ะขอบคุณค่ะส่วน detail ยังไงเดี๋ยวเราได้คุยกันต่อแน่นอนนะคะเพราะว่าเราก็จะได้เห็นสไตล์นะคะ ในแต่ละท่านนะคะ brand ambassador ของเราต่อไปเลยน้องปันปันยียีนี่เท้าด้วยไหม
มี
นี่
ค่ะ
มีน้องยีดินอยู่ด้วยน่ารักนะถ้าใครติดตามน้องปันปันก็จะเห็นผลงานของน้องปันปันอยู่แล้วนะคะเป็นตัวยีดินนี่ก็เลยเอามาใส่ในรองเท้าแบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อแน่นอนแต่ว่านี้น่ารักอยากได้แบบนี้ด้วยเลยเอาไปห้อยด้วย
อยากจะมีขายนะคะ
น้องปันปันของน้องปันปันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วทำลงไป
ประมาณ 77% ค่ะ
77% นะคะอีก23% คือ
กำลังทำอยู่ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องทำต่อมาถึงคนสุดท้ายของเรา นี่เลยขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
คุณโอ๊ตเป็นยังไงบ้างอันนี้ของคุณคือชัดเจนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ทุกท่านรู้จัก
ร่วมกับ
ร่วมกับน้องๆด้วย
เล่นสเก็ตด้วยกันวันนี้ก็พามาด้วย
มาด้วยไหมคะอยู่ไหนเอ่ย
นั่งเล่นอยู่ฝั่งนู้นครับ
มานั่งฝั่งโน้นโอ้ยน่ารักมาก
มาเก็บงานเพิ่มนิดหน่อย สีดำเพิ่มนิดหน่อยครับก็เหมือนแบบเราสเก็ตบอร์ดนะครับที่เราชอบอยู่การเล่นบนสเก็ตบอร์ดก็มันอยู่ในเนี้ยครับ
ซึ่งคุณโอ๊ตก็เป็นโปรสเก็ตบอร์ดนะคะในทีม Vans Thailand อยู่แล้วด้วยนะคะแล้วก็เป็นนักสเก็ตบอร์ดประเทศไทยด้วยนี่ก็จะเป็นแบบแนวของนักสเก็ตบอร์ดก็จะเป็นแนวนี้
ใช่ ครับผม ครับ มั่วๆไว้ครับ
<laughs> เราเป็นนักกีฬาไงเราก็แบบเน้นในเรื่องของแบบความคล่องตัวนี่แล้วหัวใจนี่คืออะไรคะทำไมต้องมีหัวใจด้วย
ไม่รู้ไงครับน้องมันวาดไว้ครับ
คนไหนคะคนไหนตัวเท่านี้มีหัวใจเตรียมให้คนอื่นแล้วเหรอคะ อ๋อไม่ใช่ผมนี่น้องๆในทีมด้วยเดี๋ยวเราให้ทำต่อนะระหว่างนี้
ครับผมขอบคุณครับ
พี่ๆเก็บภาพได้เลยนะคะว่าเพราะว่าเดี๋ยวในช่วงของการพูดคุยนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราได้มาคุยกันยาวๆแน่นอนนะคะมาสัมภาษณ์
ครับอยากให้พูดถึงวันนี้กับการที่เราได้เป็น brand ambassador ทั้งหมด 4 คน แต่ละคนเป็นยังไงบ้างเริ่มจากโจอี้ก่อน
ก็ก่อนอื่นต้อง ดีใจมากๆเลยนะครับที่แบบว่า วันหนึ่งแล้ว แวนได้เลือกผมเป็น brand ambassador นะครับเพราะว่า ก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะครับ คือเราโดยส่วนตัวผมนี่ก็ใส่แวนมาโดยตลอดใส่แบบขึ้นคอนเสิร์ตไปไหนก็ใส่ จนวันหนึ่งได้มาเป็น brand ambassador ผมรู้สึกว่าขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสผมนะครับ ซึ่งจากแบบเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่แบบ ได้มีรูปติดหน้าร้านแวนหน้าช็อปแวนนะครับ มันก็เป็นอะไรที่เกินฝันมากๆเลยครับ แล้วก็ ผมคิดว่ามันก็น่าจะ เขาเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่จะอยู่คู่กับผมไปตลอดไปครับ เพราะว่าเราก็เป็นคนที่ ใช้จริงใส่จริง แล้วก็ทำงานเหมือนเป็น ชิ้นส่วนในร่างกายแล้วครับ ก็ขอบคุณแวนมากๆที่ให้โอกาสผมนะครับ
อืม
ก็จะพยายามทำ ให้เต็มที่ครับในหน้าที่ที่แวนได้เลือกผมนะครับ
อืมอ่ะปันปัน
ค่ะ อุ้ย
ความผูกพันกับแวน
ความผูกพันกับแวนนะคะ ก็คือ ก่อนที่จะได้มาเป็น brand ambassador ค่ะ คือหนูใช้แวนมาตลอดเลยค่ะ เพราะว่ามันจะมี collab เจ๋งๆ แบบว่า collab กับ The Shining ที่เป็นหนังสตีเฟนคิงอะค่ะ ใช่ก็ ชอบไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ใช้ ประจำด้วย ค่ะ ก็ดีใจมากไม่เคยเห็นตัวเองใหญ่ขนาดนั้นในตามที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็ขอบคุณที่เลือกหนูมากๆเลยค่ะ เพราะว่า หนูดีใจมากค่ะ แล้วก็เป็น FC ของแวนมากค่ะ
อ่า มา
ก็ได้
คุณต้นกับเจ้าของออกแบบลิง
ครับ
ขนฟูเป็นยังไงบ้างครับที่เราเลือกเป็นหนึ่งใน brand ambassador
ครับก็ยินดีมากๆครับที่ได้ร่วมงานกับทาง Vans นะครับก็ ก่อนหน้านี้ก็ได้ร่วมงานมาเป็นครั้งคราวแบบว่าเรื่องการออกแบบการ paint รองเท้าการออกแบบ display อะไรเงี้ยครับก็ แล้วก็ได้มาร่วมแคมเปญThis is Off the Wall ก็ดีใจมากครับแล้วก็ ดีใจที่ผลงานเราได้ ยังไงเสริมให้ตัวช็อปนี้แบบดูสนุกขึ้น ด้วยงานของเราก็ขอบคุณมากๆครับ Vans Thailand
ไม่งั้นถ้าย้อนกลับไปเจ้าลิงขนฟูสีขาวเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรครับทำไมมันถึงมามีกับแบรนด์
จริงๆ character ของเขาก็ ถ้าเรื่องจริงๆมันมาจากป่าครับแล้วก็ ผมก็เอามา adapt กับเรื่องราวปัจจุบันทำให้ character มันดูแบบ ขี้เล่นดูสนุกสนานมากขึ้นก็คงจะเข้ากับDNA ของทางแวนอะไรอย่างเงี้ยฮะก็
อืม
ขอบคุณครับ
ถัดมาที่โค้ช
สวัสดีครับผมโอ๊ตครับก็
ความผูกพันกับแวนเป็นยังไงบ้าง
อยู่กับแวนมานานนะครับก็ดีใจที่ได้เข้าร่วมในครอบครัวของแวนรองเท้าแวนก็เป็นรองเท้าที่ผมใช้เล่นสเก็ตมาตั้งแต่ผมหัดเล่นสเก็ตเลยครับก็ พอได้สปอนเซอร์แบบเต็มตัวก็รู้สึกดีใจครับ เราเล่นสเก็ตเราได้เดือนละ3คู่ใช่ไหมครับผมเหมือนแบบพอเราเล่นไปสักพักหนึ่งเราก็ไปแจกน้องๆได้ต่อเหมือนเราก็ผลักดันน้องๆต่อที่เขาอยากมีรองเท้าดีๆที่จะได้เล่นสเก็ตต่อไปก็ ขอบคุณมากครับที่เลือกก็ดีใจมากจากเด็กที่ผมไม่มีพ่อแม่ไม่ได้มีอะไรแชร์ดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ตัวเองอยู่ข้างถนนก็ ขอบคุณที่เห็นให้โอกาสผมได้มายืนในจุดนี้ก็ขอบคุณมากครับ
จริงๆรองเท้าใส่เล่นสเก็ตกับรองเท้าที่ใส่ในชีวิตประจำวันมันเหมือนกันไหมครับหรือว่า
ก็มันจะคนละแบบคนละ feeling กันครับรองเท้าเล่นสเก็ตจะนุ่มๆกันหน่อยพื้นก็จะอีกแบบหนึ่งส่วนรองเท้าใส่เดินเล่นทั่วไปก็ อีกแบบหนึ่งครับมันจะไม่หนึบเหมือนรองเท้าที่เป็นตัวโปรสเก็ตครับ
เพราะว่าทั่วไปมันจะหนักๆเลย
ใช่ครับ วัด ใช่วัสดุจะไม่เหมือนกันครับ
เอออย่างวันนี้มาร่วมถ่ายทอดไลฟ์สไตล์ผ่านรองเท้าแวนกับกิจกรรมตรงนี้เป็นยังไงบ้างเอาใส่ตัวตนของแต่ละคนไปยังไงบ้าง
ใช่ครับ ครับ ของผม <laughs> ตื่นเต้นครับคนเยอะกล้องเยอะ
อ่ะ ไปรองเท้าที่เรา
ลองนะ
ดีไซน์
ดีดีไซน์
อะไรอะไรเอาไลฟ์สไตล์ลงใส่ไปในรองเท้ายังไงบ้างผ่านดีไซน์
ไอที่วาดใช่ไหมครับเหมือนทำร่วมกับน้องๆทำร่วมกับเด็กๆที่เราดูแลอยู่ที่เราฝึกสอนกับน้องๆอยู่ครับก็นะครับมั่วๆไปครับสไตล์ลื่นไหลของสเก็ตบอร์ด
อ่ะมันจะ
ให้
อ่า
สื่อถึงอะไรออกมา
สเก็ตบอร์ด
ไม่มีอะไรเลยครับในนั้น
โอ้โห
อะไรที่เราชอบ
สะเทือนใจไปอีก
อะไรที่เราชอบ ramp สเก็ต
อ่า
โลโก้ของสเก็ตแบรนด์ของสเก็ตก็นะครับใส่ไปในรองเท้าวาดลงไปในรองเท้าแวน
อ่ะแล้วของพี่ต้นนะครับเราใส่ไลฟ์สไตล์อะไรลงไปรองเท้าแวนที่เราดีไซน์เมื่อกี้
ก็
ขยับมา
จริงๆ <laughs> ก็จริงๆชอบเรื่อง street art หรือว่า งานศิลปะข้างถนนอะไรเงี้ยครับผมก็เลยเอาสเปรย์ มาผสมกับ character ก็เลย paint ลงบนรองเท้าแบบโดยใช้สเปรย์ ก็เลยสีสันมันจะก็ หลากหลายแล้วก็ texture มันสวยงามดี
บ่งบอกความเป็นตัวตนเรายังไงบ้างครับ
ครับก็ผมทำงานศิลปะอยู่แล้วด้วยก็เนี่ยแหละครับ มัน
อ่ะปันปันลูก
ค่ะก็รองเท้าของหนูนะคะก็จะใช้ชุดสีที่หนูใช้ ประจำค่ะแบบสีชมพูสีเขียวสีเหลืองสีส้มอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็ อาจจะมีหลายๆคนที่แยกซ้ายกับขวาไม่ค่อยออกค่ะหนูก็เลยติดพวงกุญแจที่เป็น character design ของหนูเอง ชื่อเมอร์ซี่ค่ะติดไว้ข้างซ้ายค่ะ ใช่ค่ะ
เท่เลย
ประมาณ
อืม
ค่ะ
อ่ะโจอี้
ครับ ของผมก็อย่าง ผมก็แบบเป็นคนแบบ ไปเรื่อยอะครับแบบว่าหมายถึงแบบว่าชอบอะไรก็ไปเรื่อยครับคิดแบบ
อ่า
อยากทำอะไรก็ทำอะไรแบบเนี้ย
อ่ะแล้วเดี๋ยววันนี้
ก็อย่างแบบรองเท้าอย่างเงี้ยครับอยากไปเตะบอลเงี้ยก็วาดลูกบอลลงไปอะไรเงี้ย
อ่า
อย่างแบบชอบธรรมชาติชอบดูต้นไม้อะไรเนี้ยก็วาดใบไม้ลงไป ชอบแบบ เดินเล่นก็ ลงลายเส้นอะไรมั่วไปอะครับแบบขอแค่แบบความแซ่บความโดดเด่นของสีให้มันมีอะครับก็แบบ
เออ
เหมือนตัวผมครับความเขาเรียกว่าความ
มีความแซ่บในตัว
ใช่ความแซ่บในตัวความสนุกขอบคุณมากครับ
อืม
โอ้ถ้าเป็นต้อง
จริงๆสองข้างมันเหมือนกันไหมพอ paint แล้วหรือว่า
ไม่เหมือนครับพอ paint แล้วก็เริ่มมั่วแล้วก็เริ่มแบบ <laughs> เริ่มงงก็เลยแบบว่าเออก็เลยเล่นเล่นลงสีไปแบบตามที่ตัวเองแบบอยากลงเลยครับแบบว่าให้มันแบบให้มันมีความสนุกสนานเหมือนกับแบบเพลงของตัวเองอะไรแบบนี้ครับ
อ่า รู้สึกไงบ้างสุดร้านแวนที่เซ็นทรัลเวิลด์เขาเปิดโซนนี้มาเพื่อที่ใครมีแวนสามารถเอามา paint เองได้เลย
โอ้ผมว่าอันนี้มันเป็นสุดยอดของแบบการทำแบบนี้เลยนะครับคือแบบเราไม่คิดว่าแบบเราจะได้มาแบบ paint รองเท้าได้เพราะมันเปิดโอกาสให้คนได้สร้างสรรค์ความ
ใช่ครับ
ของตัวเป็นตัวเองแหละครับ
จินตนาการตัวเอง
ใช่ครับใช่ครับมัน
DIY เองเลย
ใช่ครับมันดีมากๆเลยนะครับผมว่านี่ผมต้องบอกว่านี่เป็นสิ่งที่ดีมากๆของแวนของพวกเราอะครับ
อ่า
คือสุดยอดมากๆครับผมว่าดีมากๆชอบมากครับ
ไม่งั้นอยากให้แนะนำหรือเชิญชวนให้สาวกแวนถ้าใครอยาก paint รองเท้าต้องมาทำยังไงบ้างอะไรยังไง
ก็เชิญชวนนะครับสาวกแวนนะครับที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่แบบอยากใส่อะไรความเป็นตัวเองวันหนึ่งเราได้มาซื้อรองเท้าที่เรารักที่เราชอบแล้วเราได้ลงสีลงวาดรูปความเป็นสไตล์ตัวเองผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากผมแนะนำนะครับทุกคนมากันเยอะ
ใช่ แนะนำจริง
อ่า
มาครับ
มีใครจะฝากเด็กไหมครับผม
อ๋อแล้วก็จะเป็นรองเท้าที่มีชิ้นเดียวบนโลกด้วยค่ะถ้าคุณ DIY
ใช่เพราะเราแบบออกแบบเอง
ใช่
ใช่เลยครับ
ไปวัดไม่หายแน่นอนเพราะว่าสลับข้างแน่นอน
ใช่ครับ
อ่ะถือรองเท้าคนละคู่เดี๋ยว insert นะครับ
ครับพี่อ๋องครับ
ถือไหมครับความเป็นตัวเองอยู่ตรงไหนไลฟ์สไตล์ถือขึ้นมา
ขโมยขโมย
งงแล้วรองเท้าใคร อ่ะยกข้างเดียว ต้องยกคู่กันไหมเพราะว่า ของพี่ต้นน่าจะเหมือนกันสุดนะครับ โจอี้ไม่หายไปวัด
มั่วจัด
อันนี้ไม่หายแน่นอนหยิบสลับกันได้นะ มองกล้องกลางครับ
ภาพนิ่งกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม